วอนปู่ขอหวยให้ออกตัวใด ให้ออก97ติปู่97หรือ90ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแยง สาธุเด้อ งัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้ง โอ้ยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเข้ามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีนี่ก็ติดมลพิษก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวันทันเทวดาทุกเราขอวันทันเทวดาทุกเราลูกมาขอพึ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลูกฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเข้านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิ่งสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวันทันเทวาทุกเราขอวันทันเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหว้เบิ่งแง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้าง กุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนองต่อพระองค์ลงนอง
ไม่ใช่เก๋
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาช่วยวานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ
วัดไทยงอก วัดไทยงอก โอ้ไม่ได้เลย
ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนองต่อพระองค์ลงนอง ผ่านไป ค่ะ เอา ผ่านไปอย่างสวยงาม ค่ะว่อนปูขอหวย งวดสิมาเด้อปูบนไว้เด้อ
แต่ว่า
<laughs> งวดสิมาขั้นถือกงวดสิมานี่สิเฮ็ดต้น
หอมหวนวันแฟนเนี่ยเนาะ
ผ้าป่า มาร่วมสร้างเจดีย์รุ่น19ยอดให้มันแล้ว รุ่น19 19ว่าสัตว์ปูว่า แกะปลาร้าพร้อม บ่ได้ระบุขวด ปูว่า ระบุซาว่าสัตว์เท่าใดปู <laughs> ระบุจักขวด แกะปลาร้า มือวันที่15เนาะพฤศจิกายนขั้นถือ90ขวดว่าสัตว์แล้วว่า
เก้าสาธุสาธุ
<laughs> สาธุเอาผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพคนละ90 90เด้องวันนี้เด้อ90ขวด วันที่15เอาบนปูไว้ แกกมีแต่แกกถึงไข่นำไข่ก็มีศูนย์เนาะคะ <laughs> ไข่กับ90แผงแม่นบ่พอเกียรติว่าแก ไข่ค่ะพร้อมกับสร้าง เจดีย์นะคะพระราชเจดีย์รุ่น19ยอดให้มันเสร็จสมบูรณ์นะคะ เร็วๆนี่ละปูวันที่15ขั้นถึงวันที่1พฤศจิกายนนะคะยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะ90 91 97มีแต่เก่ากับเก่า92 เพราะว่าเรียกแม่ครูมาเก่ากับ4 ค่ะคำนวณเบิ่งนะคะเนาะงวดนี้จักสิเข่าบ่เข่างวดว่าหันเป็นตานายยังว่า
ครับผม
ขอโทษด้วยเข้าทั้งสอง <laughs> งวดว่าหันมา6กับ1 เข้า61เลยค่ะงวดนี้มาเก่ากับ4อย่าลืมเด้อ
นะ
เวลา ที่ อิหยังก่อนลำบวงสรวงงานเนาะจุดธูป 10:49 น.แม่นบ่ 10:49 เนาะ4 โมงนั่นล่ะ4 โมงเช้า49 นาทีนะคะเอาติดอยู่ดอก <laughs> อาบัดนี้ลำหอมหวนวอนแฟนแล้วก็ว่านป่วยท่านจักหน่อยนะคะพอเป็นพิธี แล้วก็เอาเพลงใดไม่ห่างกะสร้างต่อเนาะค่ะ ห่างกะสร้าง นางลำมีแต่ผู้งามๆ หอมหวนคร่ำครวญออดอ้อนแฟนเพลงร้องกล่อมบรรเลงแฟนเพลงจงโปรดเห็นใจ ด้วยความรักยิ่งสิ่งที่ร้องออกมาจากใจ วันนี้ได้มารับใช้ฝากไว้ในใจ หอมหวนเทพรุ่งเรือง
เสียจวนรอมื้อนี้นะครับเด้อเดี๋ยวแอดยิ้มโทรหาเสียจวนให้ครับผม กดติดตามพิมพ์รอไว้ครับ สำหรับของเสียจวนครับผม เพราะว่าช่วงนี้เสียจวนบ่ได้เข้า หอนะครับเพิ่นยากธุรกิจของเพิ่น เดี๋ยวโทรถาม ทางไลน์ให้ครับ
กราบก้มวันทาลูกขอขมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเนรมิตให้ แฟนจงรักจงหลง เสียงที่อ่อนอ่อนคำวอนด้วยจิตจำนงหอมหวนใจซื่อตรงหวังว่าแฟนคงจะให้แรงใจ ขอบคุณมาลัยกำลังใจด้านหน้าเวทีจะกี่เดือนกี่ปีหอมหวนคนนี้ยังเป็นคนเดิมแฟนไม่หนีจากยังรักยังเชียร์เหมือนเดิมขอกำลังใจเสริมแฟนเพลงอย่าได้นายหนี กลับมาอีกทีพร้อมคุณความดีที่ยังนุ่งส่ง FC ยังมั่นคงจะไม่ลืมลงแฟนเพลงเมตตาหอมหวนก้มกราบพี่น้องที่ช่วยนำพากำลังใจนั่นนะตราบสิ้นชีวะไม่ลืมไม่ลืม เสียงลำเสียงร้องทุกทำนองที่เคยออดอ้อนลูกชาวเมืองอุดรมาขออ้อนลูกหลานปู่ตาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตราบทั่วทิศแฟนเพลงเมตตาขอให้บุญรักษาที่ได้มาขับร้องกล่อมแฟน ขอเสียงแน่ค่ะยามขึ้นมาบนหน้าเวทีฮักแม่ครูคนนี้จำได้บ่นอแฟนจ้าขอเสียงแน่ทางดังๆเถิดนะแฟนจ้าขอเสียงคนโสดที่ผัวไม่ได้ตามมาฝากขอเสียงแน่จ้า ถ้าผัวไม่มาถือว่าผัวไม่มี
เอ๊ะเอ๊ะ
แม่ครูคนนี้นึกถึงความดี FC ทุกท่านฝากติดตามผลงานจะเป็นลูกหลานศิษย์ของปู่ตาบารมีเคยสร้างสะสมเคยทำกันมาฝากขอเสียงแน่จ้า เจ้าภาพจงเจริญ ทุกคนเถิดแฟน
เอ๊ะ
ผ่านไปนะคะหอมหวนวอนแฟน ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเด้อจองเป็นเจ้าภาพไว้เด้องวดสิมา <laughs> ให้ได้สู้ผู้สู้คนทั่วหน้าทั่วตานะคะด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตา ฉายา997นะคะนำพาให้แม่ครู่ได้ พา FC สายบุญสู่ผู้สู่คนนะคะที่ร่วมทำบุญนำจะเป็นประตูโค้งนะคะท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวนพระสังกัจจายปู่อนันตนาคราช เจ็ดเศียรสององค์นะคะค่ะที่ได้ เฮ็ดได้สร้างบูรณะหอระฆังบูรณะโบสถ์พร้อมกับศาลาการประเรียนหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวนี้กำลังสร้าง มหาเจดีย์รุ่น19ยอดอย่าลืมนะคะ พร้อมกับ จักหน่อยนี่ปูมีโครงการใหม่อีกได้ยิม
ครับผม
โครงการใหม่จักสิออกปูถึงออกก่อย รอฟังวันที่ 1ปูละเสสร้างพระใหญ่ว่าซั่นสร้าง
ครับ
พระธาตุเจดีย์เสร็จสมบูรณ์นะคะให้แล้วเป็นอย่างเป็นอย่างไปปูว่า ถ้าเฮาเฮ็ดควบกันมันก็บ่แล้วนะคะ
ครับผม
ที่ปูนี่แหละคือตัวอย่างนี่แหละเฮาเฮ็ดบุญ เฮาก็ได้มากราบมาไหว้มาขอพรนะคะหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ปู่สามารถดลบันดาลดลจิตดลใจให้แม่ครู่ฝันนะคะเมื่อคืนฝันได้กุ้ง กุ้งแม่ครู่ก็ตีเป็นเก่าเท่านั้นแหละ กุ้งว่าโตใหญ่ยันแม่นเก่าหนึ่งอยู่ <laughs> กุ้งฝอยนั่นไหมกุ้งก้อย
อืม
กุ้งเน่าน้ำบ่
บ่เนากุ้งได้ก้อยพร้อมแต่ว่ากะ90 91กะซื้อไว้ได้190 290หมู่นั่นล่ะเนาะ
จองไว้เด้อใครจะเป็นเจ้าภาพจองไว้
ค่ะ ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพงวดนี้ว่างนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่10เป็นต้นไป <laughs> แม่คำหมากไงแล้วว่างำไว้อยู่เพราะสันแล้วว่า <laughs> บัดนี้ขอฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดนะคะหนีบ่มมนะคะ แต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะ เราฟังเด้อค่ะทางช่องแม่คู่ก็ได้ค่ะเข้าไปเบิ่งก็ได้ แต่ว่าบ่ทันมีละครเพลงแม่นบ่
ครับเดี๋ยวเพลงดนตรีอาจารย์สำริดนะครับผมสำริดภักดีศรีธร
เร็วๆ ค่ะ นั่นล่ะผู้บันทึกเสียงค่ะ
เขียนเนื้อเป็นผม
<laughs> ผู้ร้องแม่นไผ
สมจิตก็หอมหวน
หนีบ่มุมนะคะ สวมไว้เด้อ สอบไว้เด้อปีใหม่อาจมีรางวัลเด้อ วันที่6 มกราไม่แน่อาจจะ ได้ลองคู่กันค่ะหนีบ่มุมกลมบ่เวียดมีรางวัล มีซอยให้เส้นหนึ่งบ่รู้ว่าหนักเท่าใด
วันอะไร6 มกราเป็นวันอะไร
วันเกิดเราเด้
อ๋อ ข่าว ก็ไวเนาะ ไวว่ะ
จากบุญอย่างนอ ให้มาพ้อกันยามเฒ่า แต่กี้คือบ่พ้อเจ้า เข้าเป็นสาวผู้แก้มปี ลี
ก็คื ดคือกันตั้งแต่นานคือบ่พ่อพี่ศาสตร์พลาให้พ่อยามนี้สักขอนอพี่ยังดีที่เจอ
ขอบคุณหลายเด้อที่เธอบ่สนอดีตน้อมเอาใจเข้ามาใกล้ชิดถูกหรือผิดผ่านมา จนว่า
บ่เป็นหยังน้ออายห่วมกันยามใด ก็ได้ดอกว่า หนีบ่มุมดอกวาสนา คำสั่งฟ้าให้มาอยู่โจ หนีบ่มีมุมกลมบ่มีวิตดอกลิขิตฟ้า
สวรรค์ปั้นแต่งสาตาให้สองเฮามาร่วมกันสาดนี้
อยู่คนละกำกะจับจองน้ำเข้าห่วมชีวีตั้งหลักใหม่ตั้งแต่มือนี้ซอยกันเด้อพี่สองแรงก้าวไป
สองดวงหัวใจ มันกายเครื่องคนมาแล้ว อันใดผิดอันใดเป็นเปลวกะจักเบิดแล้วสิบ่หวนเธอ
จูงมือกันไปให้สองหัวใจผ่องใสเลืองเลืองราบนิรันดร์ให้อยู่เฮิงเฮิงอย่าขาดมองเฮิงเด้อใจสองเฮา หนีบ่มีมุมกลมบ่มีวิตดอกลิขิตฟ้า
สวรรค์ปั้นแต่งสาตาให้สองเฮามาร่วมกันสาดนี้
อยู่คนละกำกะจับจองน้ำเข้าห่วมชีวีตั้งหลักใหม่ตั้งแต่มือนี้ซอยกันเด้อพี่สองแรงก้าวไป
สองดวงหัวใจ มันกายเครื่องคนมาแล้ว อันใดผิดอันใดเป็นเปลวกะจักเบิดแล้วสิบ่หวนเธอ
จูงมือกันไปให้สองหัวใจผ่องใสเงตราบนิรันดร์ให้อยู่เฮิงเฮิงอย่าขาดมองเคืองเด้อใจสองเฮา
จับหลักมันช่วยกันตั้งเสา
จับลัก ช่วยกันตั้งเสา
ด้วยแหงสองเฮา
ด้วยแหง นี้
นี้บ่มุมกา
มุมกา ขอฝากไว้นะคะ นี่ล่ะเพิ่นว่า คือขาดสิแม่นครูนั่นล่ะขาดสิแม่นครูเฮ็ดจังได๋ก็ได้ หนีอยู่คนละหม่องหนีบ่มุมคือเก่า <laughs> อยู่ไกลปานใดก็ได้พ้อแม่นบ่ยายหวก มาดามหวก
อยู่ไกลถึงบ้าน
หนีบ่มุมเขาเอิ้นว่า
อยู่ไกลถึงบ้านข้าวสารก็ยังไปพ้ออยู่ร้อยเอ็ดเนาะ
นี่ล่ะ เพิ่นว่าสิ้นชะตาวาสนาพาส่งนะคะอยู่ส่ง บัดนี้บ่เป็นการเสียเวลามื้อนี้แดดบ่แดดเนาะ บ่แดดมื้อนี้
ขอบคุณหลายๆครับผม FC ทั้งบ้านก็ได้
มื้อนี้ ปลาร้าบ่ได้มาแจกเด้อแม่เด้อมีแต่โปรยทานนะคะโปรยทานงวดวันที่15นี่ล่ะ จองไว้เด้อแม่เตียงปู่บอกว่า90ขวดปลาร้าวันที่15แล้วก็เฮ็ดต้นผ้าป่า มาวัดป่าบ้านหมื่นนำ สร้าง องค์พระธาตุเจดีย์ 19 19 19ยอดไปใส่ละผู้ขายลอตเตอรี่สิซื้อ60อยู่เนี่ย
มีไข่น้ำ มีไข่ด้วย
เอา ไปแล้วบ่ สิซื้อ60กับ 90 แต่ว่าก็เหมาหมดทุกแผงแล้วล่ะว่า90
เออเอาไข่ไปไหนเนี่ยไข่
60
บอกตัวหนึ่งซื้อตัวหนึ่ง
ซ้ำปูละเด้
ไม่ใช่ก็ยิ้ม
ซ้ำ
เหมาหมดติ
ซ้ำปู
<laughs> เอาวานป่วยท่านบัดนี้ ห้างก็สร้างแล้วค่ะ เตรียมตัวเด้อมาหยาดซอยกันบัดนี้ <laughs> ตักวัดสองกระตาแผงนี่
แม่ห้างจังเจ้า อยากสิเอาเป็นลูกเป็นเมีย ให้ว่าเจ้าเสียได้มาเป็นเมียของอายได้บ่ คิดมักแห่งเพงให้บอกให้ตีลูกสิบ่มีพอ มาพบเจ้านี่นอแม่ห่างลูกสามคืองามแท้นอ
น้องเป็นแม่ฮ้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอ ลูกบ่มีพ่อเขาถิ่ม
ก็ได้แล้วอยู่บ่
ลูกไป ขอเต้นหน้าหานเอาสิ้นที่พาน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อไปส่วนพอดี เดี๋ยวครับเดี๋ยว
สวัสดี สวัสดีบัดนี้ งัวงามคู่บัดนะครับไป เออ
เบิ่งสองนางครับพากันเฮ็ดหยังน้อบัดนี้น้อ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ผู้ใดสิแอวดี
แม่ห้างจังเจ้า อยากสิเอาเป็นลูกเป็นเมีย ให้ว่าเจ้าเสียได้มาเป็นเมียของอายได้บ่ คิดมักแห้งแหงอายบ่เคยตีลูกที่บ่มีพ่อ มาพบเจ้านี่น้อแม่ห้างลูกสามคืองาม
อ๋อเป็น background ช็อตเด็ดเลยนะ เดี๋ยวเอาไปจัด
ไปนี่ ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่31นะครับ31ตุลาคมพ.ศ. 2568ครับแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมกับสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับเนาะ ครับบ่ว่าจะลงคลิปใดไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเนาะครับกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่า ครับความฝันของแม่ครู่นะครับแม่ครู่เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้กุ้งว่าซั่นฝันล่าสุด
ค่ะ
ยังบ่เป็นโค้งสุดท้ายอาจจะมีมื้อแลงอีกอยู่
ค่ะ
ครับฝันว่าได้กุ้งได้ก้อยกุ้งกุ้งน้อยๆนะครับได้ก้อยกุ้งว่าซั่นว่า กุ้งบ่เน่าเด้อครับ <laughs> บ่เน่าแต่ว่าแม่ครู่ก็มัก90 91อยู่เด้
ค่ะ
ครับผมกุ้งบ่เน่านะครับเนาะ ครับย้อนกุ้งว่ากุ้งเน่านี่แหละไอ้แอดยิ้มไปตลาดแม่ค้าเดียวเบิ่งหน้าแม่แตงโมเพิ่นว่ามันกุ้งเพิ่นเน่า
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ครับผมแม่ครู่เพิ่นฝันว่าได้กุ้งเนาะอาจสิเป็นฤกษ์ดี ครับเลิกดีก็ได้อาจตัวเลขของปูสีเขากับว่าแน่นะครับสำหรับ พวกเลขคำนวณของแม่ครู่หอมหวนงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2568เนาะตัวเลขคำนวณก็คือ9กับ4ครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับ มาคู่เลย6กับ1มาคู่เลย นะครับFC กับพิจารณาเอาสำหรับแม่ครู่ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็คือ90 91 92 97 70 71ก็อย่าลืม60พร้อมเพราะว่า90ก็เป็น9เนื้อ90ก็เป็น60ได้นะครับเนาะ
ที่ขาดบ่ได้ก็คือ97ค่ะยิ้ม
ครับแม่ครู่ก็บอกดูได้เอิ้นหาลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่นี่แม่ครู่เอิ้นครับใส่ลอตเตอรี่มันเอาสิดึงเก้าสิดึง60มาสั่นบอก90เด้
ค่ะ
แต่ว่าสิดึง60พะนะเอากับพิจารณาเอานะครับก็ขอ FC นะครับ FC ท่านใดนะครับรอตัวเลขเสี่ยจวนเดี๋ยวมื้อนี้คันแอดยิมว่างแอดยิมสิโทรหาเสี่ยจวนให้ว่าเสี่ยจวนสิมาให้ตัวใดนะครับตัวเลขสายฝันเงินล้านหรือว่าเลขวิ่งเงินล้านของเสี่ยจวนเนาะสำหรับของแม่ครู่9กับ4นะครับ มื้ออื่นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อมื้ออื่นโค้งสุดท้ายปูตาปูชีปะขาวเพราะว่าแม่ครู่บนบานศาลกล่าวไว้ คันมีโชคนะครับ สี่เฮ็ดต้นผ้าป่าถวายสร้างเนาะครับพระมหาเจดีย์19 ยอดเนาะครับให้มันแล้วว่าซั่นว่าปลาร้า90 ขวด ปู่บอกว่าปลาร้า90 ขวดเนาะครับเนาะเฮากับพิจารณาเอาครับก็ขอ FC ทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับ
เปิดเสียงลูกเขาบ่ผิดเลย
เปิด